รีโนเวทงานยิ่งยากเราชอบทำ
เดิมนะฮะไปไหนก็ทำโรงรถนะครับโรงรถตอนนี้ก็ปูฉนวนเรียบร้อยแล้วแล้วก็มุงหลังคาข้างบนแล้วก็เป็นหลังคา shingle roof สีดำเหมือนกันเดี๋ยวเราจะทำเป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์นะครับก็คือตรงนี้แผงทีวีของเราก็ built-in เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นในโทนสี light gray สีเทาอ่อนๆนะครับใช้งบประมาณไปทั้งหมด เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทจ้า